ถ้าเพิ่นว่าเจ้า
เออสองสี่ดิ
ถ้าเพิ่นว่า
ครับสองสี่เด้
สี่สี่สอง
เออ
เอาปีนทางนี้ก็มีสี่เนาะปีนมาทางนี้ก็มีสี่เด้
อืม
อาจจะสองสี่หรืออาจจะสี่สี่ก็ได้ เอาครับผม สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่อง ทีมงาน มหาเฮงครับผม เอาวันนี้แอดมินเดินทางมาที่ วังจอกหลอกครับผม มาติดตาม รับชมรับฟัง เนาะแนวทางปู่ฤาษี อยู่ที่วังจอกหลอกเลยพี่น้องเด้อโอ้ หน้าฝนพี่น้องเอ้ย หนทางจะลำบากจังไหม เนาะก็ ก็ต้องมา เนาะมาติดตามแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง อ่าพี่น้องจำได้บ่เนาะ เลขปู่ฤาษีเนาะ เพิ่นให้มามี อย่าลืมเต่า เต่ามีสี่ขาปีนความปีนหงายปีนทางนี้ก็เป็น สี่ปีนทางนี้ก็เป็นสี่เป็นปริศนาพี่น้อง เนาะไม่แน่นะ อ่าสองสี่นะ สองสี่หรือว่า สี่สี่ มีโอกาสมากขึ้นแต่ว่าที่แน่ๆปู่เน้นให้ก็คือ สองสี่หกครับผม เอามือนี้มาติดตามรับชมรับฟังนำกัน สิมีเพิ่มเติมบ่ เนาะไปติดตามรับชมรับฟังนำกันครับผม
อ่าปูค่ะ สวัสดีค่ะปู
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครีับอ่า
สวัสด เอฟ ซี ทุกๆชั้นด้วยพี่น้องเด้อ
อ่า
ทั้งเพจทั้งช่อง YouTube เนาะ เอาวันนี้มาติดตาม แนวทางปู่ฤาษีวังจอกหลอกได้พี่น้องเด้อ
ไปแล้วคือมิดซีรีส์แต่ว่าสันว่าเอ้า
อ่า ให้มาแล้วละต้องวัดกระได เนาะ มือเขาวัดจา
อ่า
แต่ว่า สิจำกันได้บ่
อืม
อ่ามาทบทวนให้พ่อแม่พี่น้องคือจังมาหันกะ
อืม
ลืม
สามห้าศูนย์สามศูนย์ห้าตัว
เห็นไหม
ตัวเก่า
ตัวแรก ตัวแรกเลยตัวเดียว
อ่าเพิ่นก็จะจิจำได้บ่ได้แต่ว่างวดนี้ก็ ได้ยินข่าวว่า ปล่อยเลขมาแล้วก็ว่าฝันดีขนาด
ฝันดีหลายบ่ไหม
อ่า แต่ว่าเลขก็ที่พ่อปล่อยนี่จังทบทวนอีกเนาะ เพราะว่า มื้อนั้นมาปู่เพิ่นมาลงเนาะเพิ่นมาลงเพิ่นก็ให้ อยู่นั่นแหละ ว่าจังไดว่าเต่าอย่าถิ่มเต่าเด็ดขาดว่าซั่นเด้ ปีนไปไร่นึงก็มีเต่าปีนขึ้นมีไร่นึงก็มีเต่าพี่น้อง เนาะ
ก็เตาไงก็เตา
เออว่าจังซั่นแหละ
แต่ยังไงเต่าอยู่แท้
ความ โอ้เต่าคืออยู่แท้
โอ้ยยิ่งกว่าล่ามช้างอีก
โอ
เอ้อแน่นหนาถาวร
ครับผม
ถ้าคนไหนทิ้งเต่าไม่ได้เงิน
อ
อืมื
ม
ยังว่าคือเก่า
เต่าตัวนี้เป็นเต่าเงินเต่าทอง
อ่า
ให้แล้วอย่าลืม
เดี๋ยวพอดีนะ จะให้เชียงหมานบ้างๆเราทำงานอยู่นี่จะให้เราช่วยซุกบงบ่อลงมาให้
อ่า อื
จะมาเตรียมต้อนรับปู่เต่า
ม อืม
ต้อนรับปูเตา
อืม
โอ้ ก็คือต่องวดปู่ก็ให้มาได้อพี่น้องเด้อมีเอ่อมีซี
เอฟ ซี เพิ่นก็ตีเป็นสี่สี่สองสองสี่สี่ไปอย่างนี้ละ
อ่า เพราะว่าปิ้นปิ้นฟังนี่
ปีนจังได๋
ก็มีซีปิ้นมาฟังนี่ก็ต้องมีซี
มีสี่คือเก่า
ครับผม
อ่า
นี่จะเป็นปริศนาบ่
อืม
บ่เป็นแล้วตรงๆเลย
ตรงเลยบ่ปู่
หืม
การันตีเลยว่าสี่มาแท้นะถ้า
โอ
สี่มา
ถ้าถ้าตามลัทธิว่าฟันธงเลยละไป
้ โอ้โอ้
อืม
เป็นสำนักอื่นเขาว่าฟันธงเลยสี่นี่
โอ้
โอ้
มันทุ่มสี่
ก็เลยปู่ก็เลยมาให้
ยังไงก็มีสี่
ปริศนา ครับผม
อ่า
ก็มีซีพี่น้องเด้อ
เคาะระฆังได้เลยเป็นเป้งเลย
โอ้ก็ไม่แน่ได้อพี่น้องเด้อก็กันไว้จักหน่อยเพราะว่าที่แน่ๆก็คือสี่หกเก้าสี่ปีนความปีนหงายเนาะ
สี่สองก็อย่าทิ้ง
เอ่อสี่สองแล้วก็อันหนึ่งเมื่อเนี่ยคือกันเด้อาจจะสี่สี่บ่
แอดไม่ได้เขียนลงเอฟ ซี เพิ่นเขียนอันนี้แต่ว่าแอดสิเขียนลงให้ในรอบนี้ล่ะ
อ่า สี่สี่นี่ มีโอกาสได้คือกันเด้
เพราะว่า เพราะว่าเพิ่นว่าเจ้า
เออสองสี่ดิ
เออเพิ่นว่า
ครับสองสี่เด้
สี่สี่สอง
อ่า
เอาปีนทางนี้
อ่า
ก็มีสี่เนาะปีนมาทางนี้ก็มีสี่เด้
อืม
อาจจะสองสี่หรืออาจจะสี่สี่ก็ได้
ไอ้ผู้ใดที่อยู่สว่างมาเนาะ
ครับ
ตอนตอนสมัยที่ว่าให้อันเก้าสองเนาะมันเลยออกเก้าเก้าแล้วเราไปคิดว่าโอ้ยยังไงก็เก้าเก้านำอ้อเก้าเก้าของเราเนาะ
เออ นั่นแล้ว
แม่นอีหลี
เอา
เห็นว่าสั่น
มื้อนั้น
เออตอนนั้นน่ะ
อืม
เป็นตามีแต่เราคิดได้คนเดียวเนาะเก้าเก้าเก้าสองตัวแล้ววัน
งวดนั้นมี อืม ปูให้สองเก้า
ผู้ซื้อก็ซื้อไอ้หลีซื้อแต่เก้าสอง
<laughs> นั่นอันนี้ก็ไม่แน่อาจจะเป็นปริศนา
อันนี้สี่แท้ๆเลย
สี่มา
ครับผม
อยู่
อยู่
อื
ถ้าบ้านเราอะไปสั่งก๋วยเตี๋ยวกินท่าได้เลย
ม โอ้
เออจะไปสั่งไก่เนี่ยมันตามใช้นี่บ่ไหว
โอ้ <laughs> โอ้
สั่งบ้านคำนี่ อืม
เอาจ้าๆเลย
จะจอกใกล้ๆเซ็นไว้ก่อนว่าเลขออกมาจ่ายว่างั้นสั่งชามพิเศษเนอะ
โอ้ โอ้ <laughs> โอ้
สี่นี่อยู่ยังไงก็บ่ต้องไปเปลี่ยนแปลงมันหรอก
ครับผมอื
ไอ้ว่าผู้ใดอยากแล่นนี่ให้แล่นสี่
ม
แต่มันจะมาเสริมตรงนี้นะที่ว่าได้ลาบได้ก้อยนี่นะ
บ่ปู่
โอ
อืม
้
ตัวนี้นะ
มือได้ล่ะปู่
ฮะ
มือได้ล่ะปู่ฝันมาเลยจักมือ
เอ๊เหมือนเหมือนดูวันพระที่ผ่านมานี่บอก
อื
เออ
มโอ้หลังจาก
เออ
อันปล่อยเลขชุดนี้มา
หลังเออเนี่ยวันพระที่ผ่านมาเมื่อเมื่อก่อนวันพระที่ฝันนะ
โอ้สิเอ่อ
วันพระเมื่อเมื่อวานนี่บอกฮะป้า
วัดโกน วันโกนวัดโกน
อืม
ฮะ
เมื่อวานนี่ครับ
อืม
ก็ฝันจังไดกับปูบัดนี้
ฝันว่าได้กินลาบเขาเอาลาบมาให้เอาเนื้อมาให้ไปเอาเนื้อมาให้ยังบักหลายนู่น
โอ้ ครับผม
อืม
แดงจึ้งครึ่งหมดล่ะปู่
แดงจึงครึ่งนู่นแล้ว
อ่า
ยังไงก็
ยังไงก็ยังไง
สี่นะ
ไม่ว่ายังไงฝันว่าอ่า
เอาตรงนี้แหละมา
คนเอา ฮะ
ให้ละปู
เออ
เอา
ให้ละปู
คนเอา
สู้สู้ไหนก็สู้ได้ยกมานี่มาเนี่ยอ่า
จะเขียนบ่ เอาไปเนี่ยไปไปไปท่านเขียวแล้วเราโตแนวทางมันจะไปจับ
โอ้เว้านานโทษ
เออ
อืม หนหวยแล้วพี่น้อง
ไม่
อ่าเห็นบ่เห็นที่ว่าปูมาไว้แล้วแม่นบ่นี่
ครับ
อืม
อ่า ที่ว่าเอามากองไว้
อืม
ทั้งสองงวดแม่นบ่
สองงวดเพิ่นว่าเพิ่น
ครับผม
อ่าสองงวดเลย
จะเอามา รอบเดียว
เอา
เออรอบเดียวเลย
สอง
บ่ต้องไปดูบ่ต้องไปดู
อ่า ถ้าเอาอย่างนี้แล้ว
อืม
ก็อย่าลืมอย่างนี้นำนี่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 
อืม
นี่
อื
อย่าทิ้งนี่นี่
มตัว
อันนี้มันมาเพิ่นได้ จกออกมา
เออ
อ่า
แอดเลยเขียนไว้
เอามาไว้แล้ว
อ่าเอามาไว้แล้ว
เพราะว่ารอบนี้มันมีแต่เต่ากับเต่า
เตากับเตา
ครับผม
อ้าวติ๊กไว้ตรงนี้
ฮะ
อะติ๊กว่ายังกับปู
นี่นี่นี่
โอ
อ่า
สีแดงบ่ปู
้
เออเขียนแบบนี้เนี่ยให้มันมีแสง
โอ้มันมีแสงโอ้มี
ให้มันมีแสง
อ่า
แสงอ่าได้ได้ได้แสง
อ่าเพราะว่ามันจะเป็นงวดหน้าอยู่แต่ว่า ต้องเอาตัวนี้ขึ้นมาใส่น้ำนี่นี่
อ
อย่าลืมืติ
ม
อืม
โอ้อย่าลืมอ่ะอย่าลืมอย่าลืมเนื้อโอ้
เนื้อเนื้อเนื้อ เนื้อ อ่า
อ้าว
นี่แหละ
อ้าวบะ อ้าว
คือ
อ่ะ
อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้
ท่านใดสนใจว่านมหาเฮง ช่วยเรื่องโชคลาภการงานการเงินค้าขายเมตตามหานิยม ติดต่อได้ที่ทีมงานมหาเฮง
หนึ่งสองหนึ่งสองนี่
โอ้
อ่า อย่างอื่นก็แล้วแต่บุญญาวาสนาไผมัน แต่ปูว่าที่นี่ทิ้งบ่ได้เลย
มีสี่มีหกมีสอง
ใช่
ไปจับแบบใด
อืม
คืออย่างนี้หนึ่งนี่ หนึ่งนี่ แค่นี้
อืม
สี่ห้าหกหนึ่งบ่ปู
อืม
อันนี้
ทะเบียนรถมันอะไรนะ
บอกก็ได้ว่าเป็นบน
บน
บน
อืมบน เป็นบน
อืม
อืม
อ่า ล่างยังไม่มา
อืม
ท่านจะมาบอกลาง
บ
อยู่ได้ดีคือม้วนของบน
บน ที่เอามาไว้แล้วนี่บนเลย
อืม
แนวทางของบนนะพี่น้องเด้อ
อ่า ได้แค่นี้ เอาใส่เพิ่มแสง
ว่า แสงยังอยู่ปู
ฮะ
แสงแสงเดียวกันนี่เนี่ย
โอ้แสงมันยังมีแสงเอาแสง
อืม
มันจะออกแสงตัวนี้เหรอโอ้เนี่ยวงกลมกันพี่น้องไอ้จับแบบใดก็พิจารณาเอาเด้อสิไปสิกลับ
แต่ที่ชี้นี่ก็อยู่ในนี่หมดนะ
อืม
อืม
อ่ามีสี่ มีห้ามีสอง
แผ่นเก่าอีกแล้วพี่น้องเนาะปูเนาะ เอาอันนี้
อ่า มันบ่แจ่มสองเนี่ย
ฮะ
ยังได้อีกแล้วปู
เอามันแจ่มแจ่มมัน
เอาจับแจมอีก
เอาเข้มๆอีกว่ะ
มันทำไมจืดแท้
โอ
หรือมันห้มดร้านค้าเลย
มันหมดราคาเลย
อืมพี่น้องเอ้ย ฝันว่า มีคนเอาเนื้อมาให้
อ่า
อืม
แดงจึงครึ่ง
เออ
แดง
นี่แหละ
ได้กินบ่ล่ะครับ
กินดิ
หืม
กิน
โอ้
จังหวัดได้รับไว้พร้อมกินพร้อม
โอ
เอาบาทเนี่ยซ้ำลงไป
้
อ่า
ซ้ำไปบาทเนี่ยผู้เห็นดีไป
นี่
คักไปบาทเนี่ย
อืม แจ๋วเลยหนึ่ง นี่ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้อ่า แล้วอย่างอื่นแล้วแต่จะคิด
ห้าสองสี่ไปนี่บ่
หืม บอกแล้ว ก็คือมีสี่สอง
สี่
อ่า
สี่ห้าเนี่ย
โอ
โอ
นะ
้
้
ก็
สี่สองสี่ห้า
ง่ายง่าย อ่า
อืม
อืม
ติดสี่
โอ้ติดซีไว้
อ่าติดสี่ไว้
อย่าทิ้งเด็ดขาด
อืม
โอ้สี่สองสี่ห้า
คือปูเต่าเต่าตัวนี้บ่ไปไหน
อืม
รอบหน้าก็ไม่คือเก่า อืม
อืม
เพราะเอามาไว้แล้ว
อืม เอามาไว้แล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ อย่าทิ้งเด็ดขาด
อืม
เนาะ แสดงว่าฝันดีมั่นใจเติบพี่น้อง
โอ้ยมั่นใจสิปล่อยไปแล้ววันโกนบอกก่อนวันพระนะก็เรียกว่า
ครับผม
อืม
เขาเอาเนื้อ
ค่ะ
เนื้อมาถวายพระพระมาองค์หนึ่งมาถวายพระพระก็ฉันอิ่มแล้วก็เหลือหน่อยหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
พ่อไงนั่นก็รู้จักชื่อเราเนาะพ่อใหญ่สองเนาะ
อืม
ก็เลยยกที่เราซ่อนไว้อีกยกออกมาอีกมาหั่นหั่นเสริมให้อีก
อ้า วโถ
กระมังอย่างใหญ่นู่น
กะละมังไง
อืม
เนื้อพี่น้องเนื้อ
เนื้อ ก็เลยมีห้าเข้ามาหาสี่นี่คือเก่า
อืม
เนื้อคือห้า
อืม เนื้อห้า
เนื้อห้าอ่า
อืม
เต่าก็สี่อยู่แล้ว
ครับ
อ่า
อืม
เนี่ย
อืมเนื้อห้าเต้าสี่
เนื้อห้าเนื้อของปูนี่คือห้าอย่างเดียวไม่ต้องเอาตัวอื่นคือห้านี่
โอ้ โอ้
อืม
อืม อ่าพิจารณาเบิ่งในพี่น้องเด้อ เนาะ
อืม
โอ้ มีเนื้อเข้ามา
ในเนื้อ
ก่อนไง
อ่าเนื้อในน้ำของปูนี่คือ
พรรษานี้
อ่าปู
หืม
ให้ ให้ติดตามดูดีๆ
ครับ
อ่าอย่าประมาท
อืม
อ่า อย่าประมาท
อืม
พรรษานี้
อ่า
จะมีเงินมีทองจะมีโชคมีลาภ
ครับ โอ้
อืม
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันยังอยู่ในหลักของเดือนแปดอยู่ถ้าเดือนเก้านี่บ่ต้องห่วง
เก้าอีกแล้วปูว่าเก้าอีกแล้วหาเก้า
รอเดือนเก้ายังเดียวเดียวนี่
อ
ถ้าเดือืนเก้าเข้ามาแล้วนี่
ม อืม โอ้
เอาเคียงๆเลยมาเนี่ย
อ่า
เนาะ
อืม
อ่าเดี๋ยวค่อยฟังเลขล่าง
ที่แน่ๆอยาก
อ่า
อืม
อืม เลขล่างนี่ แค่คู่เดียวเลย
ล่างคู่
โอ้
เออมีนะบ่อยากพูด
เดียว
อืม
โอ้ได้มาแล้วพี่น้อง
ได้มาแล้วอ่าอดใจรอสักหน่อย
อ้า ว
โอ้ยไปมาแล้วไป
ก่อน
อดได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย
ได้
ได้มาแล้วพี่น้อง
ได้มาแล้วใช่ไหม
อืม
ล่างได้มาแล้วพี่น้อง
อืม
เนาะ
เพราะมาพร้อมกันหมดนั่นแหละ
อด อืม เอาเอาเอาพี่น้องเอ้ย
คู่เดียวนะปู่เนาะ
คู่เดียวเลย
เอาล่างหางเดียว
อืม
อืม
อดใจไว้รอก่อน ของอร่อยก็ต้องใจเย็นๆ
อ่า
ครับผม
อืม อันนี้เฝ้าไปจับรัฐบาลไว้เนอะ
อืม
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 มี
สี่นี่มาแท้
สี่
อืมเพราะได้เนื้อเนื้อนี่ห้าของปูนี่
เด่นสี่
ครับ
อืม
ว่า ตั้งแต่ไหนแต่ไรละถ้าได้เนื้อนี่ห้า
อืม
ถ้าเป็นได้บัวได้ควายมันนี่มีหกหรือเก้าแค่นั้น
อื
อืมจำได้ไหมตอนนั้นที่ที่เปิดที่ได้เลขสามตัวนั้นมีแต่วัวแต่
ม
มันจะค่อยเขามา
ควายเข้ามา
อืม
เป็นพวกช้างพวกสัตว์สี่เท้าใหญ่ๆนี่จะเป็นเก้ากับหก
ครับผม
ของปู่ ถ้าเป็นเนื้อที่เขาหั่นมาแล้วนี่เป็นห้าอย่างเดียวเลย
อื
อืม
ม
อ่าอย่างเดียว
เพราะ ง่ายๆคือห้า
อืม
อย่างอื่นไม่ต้องเอามาเลย
อืม
ถ้ามักตัวเดียวเด็ดๆอืม
อ่า
อ้าว ตามนั้นนะพี่น้องปูสิ
พี่น้อง
เนาะ
ครับผม
ให้ให้โชคให้ลาภให้มาเนอะเพ่งเพ่งรวยรวยหาหาลือลือเนอะอ่าเศรษฐีเศรษฐี
อืม
เงินเต็มถุงสาธุ
สาสาธุสาธุครับผม เอาพี่น้องเด้อเอาตามนั้นละเนาะฝากตอนพ่อแม่พี่น้องไว้ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผม
อ้าวกินข้าวด้วยกันก่อนเนอะอ่า
อืม